เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ Sararif จะมาแชร์เทคนิคการทำ Dream Chart นะครับ หรือเป็นแผนผังความฝันในการวางแผนชีวิตนะครับ ว่าความฝันที่เรามีอ่ะเราจะทำยังไงให้มันสำเร็จ เราจะใช้อุปกรณ์ไหนกันบ้าง เดี๋ยวจะมาแชร์ในคลิปนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวแรกนะครับที่ Sararif ใช้ก็จะเป็นตัวบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าบอร์ดกระดานไม้โอ๊กนะครับ ซึ่งมันเองก็จะเป็นไม้ ตัวเนี้ยเราจะเอาความฝันต่างๆอ่ะที่เราไปทำเป็นภาพจะเอามาแปะตรงนี้ครับ ถามว่าทำไมต้องทำเป็นภาพ เพราะว่าความฝันเราอะถ้าเกิดเราไม่สามารถเอามาทำเป็นภาพได้ มันจะไม่ทำให้ตัวเราอะได้ดูว่าเฮ้ยความฝันนั้นมันทำเป็นจริงได้นะ แต่ถ้าเราเห็นความฝันนี้ทุกวันอะเชื่อว่าเราจะมีแรงในการทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเอาไว้ใช้ในการติดกับตัวฝาผนังนะครับ ปกติอะเราเองอาจจะต้องตอกตะปูถูกไหม แต่ตะปูอะเราก็อาจจะอยากไม่ค่อยอยากจะทำให้ผนังอะมีรู เราใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็จะใช้ของ สาม เอ็ม นี่แหละ กาวมันก็แน่นดี ตัวนี้ก็จะเป็นตะขอนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเราก็สามารถที่จะเอามาติดกับเสื้ออะไรก็ได้ แต่เราอ่ะจะเอามาใช้ติดกับตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวที่เป็นหมุดนะครับ หมุดตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่เราครับจะเอาความฝันต่างๆ ที่เราทำมาเป็นภาพแล้วเราจะเอามาติดตรงนี้แล้วก็จะเอาหมุดนี้ครับมาปัก หรือถ้าเราไม่ใช้หมุดเราเองก็ใช้สกอตเทปแปะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูว่าประกอบกันยังไง เบื้องต้นก่อนเลย เราเองก็จะมาแกะแกะตัวนี้กันก่อนเนาะ ก็คือแกะตัว สาม เอ็ม นี้กันก่อน แกะออกมานะครับ เนี่ยเราเองก็จะได้ได้ทั้งหมดมาสามชิ้น เนี่ยจะได้มาทั้งหมดสามชิ้นนะครับ ตัว สาม เอ็ม ตรงนี้ เนี่ยสามชิ้น แล้วก็เขาเองก็จะให้อะไรมาด้วย เขาก็จะให้ตัวแผ่นกาวมาด้วยนะครับ เนี่ยเองก็จะเป็นแผ่นสติกเกอร์เนาะ เนี่ยเป็นแผ่นสติกเกอร์อย่างนี้ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามอันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยก็คือ เราก็จะเอาตัวนี้นะครับ ตัวกระดานตัวเนี้ย ซึ่งข้างหลังข้างหลังนะครับ มันเองก็จะมีมีมีตะขอตรงนี้อยู่ เราก็จะเอาตะขอนะครับ เนี่ยดันขึ้นมา ดันขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนเนี้ยมันก็ขึ้นขึ้นลักษณะแบบนี้ละ คราวนี้เราก็จะเอาตัวตะขอนี้นะครับ <coughs> มาติดอย่างนี้ ปุ๊บเนี่ยสังเกตเราก็จะติดละ แล้วก็วิธีต่อไปเลยก็คือเราก็จะเอาตัวสกอตเทปนะครับ เนี่ยสกอตเทปมันก็จะเป็นสกอตเทปของของที่เขาให้มานะครับ เราเองก็ติดก่อน อ่ะเราก็ติดติดให้เสร็จก่อนนะครับ ก็วิธีการเราเองก็แกะตัวสติกเกอร์สีฟ้ากันก่อนนะครับ ก็เรียบร้อย พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาไอ้ตัวนี้นะครับ มาแขวนมาแขวนอย่างนี้ครับ เนี่ยมาแขวนอย่างนี้ ไอ้นี้ก็เหมือนกัน ก็มาแขวนนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ละ เดี๋ยวเราก็จะมาติดกันตรงฝาผนังนะครับ ก็จุดที่เราจะติดนะครับ ก็จะเป็นจุดทางขวามือนะครับ คราวนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวหมุดนะครับ ก็หมุดนี้ Sararif เองก็ใช้ของยี่ห้อนี้นะครับ ก็จริงๆใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้ มันเองก็มีหลายสีหน่อย มันเป็นกล่องอะไรค่อนข้างสะดวกเลย วิธีการแกะนะครับ ก็คือเราก็แกะอย่างนี้นะครับ เนี่ยโอเค โอเค เนี่ยก็มันก็จะเป็นหมุดลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะก็แกะแกะไอ้นี้ออกมาก่อนละกัน หมุดแบบนี้ เนี่ยหมุดสวยงามเลยนะครับ ก็วิธีการใช้เราก็จะเอาหมุดตรงนี้นะครับ มาติดสมมติว่าไอเนี่ยคือฝันของเราฝันของเราที่เราอยากจะให้ทำธุรกิจให้สำเร็จนะครับ เราก็เอาตัวเนี้ยมาแปะตรงนี้ นี่นะครับ ก็แปะง่ายๆเลยก็เสียบ แค่นี้ครับ ก็เสร็จละ